ตอนนี้นะคะฝ้ายมาถึงร้านเฮียโบ๊ท ซอกิ๊ก บุฟเฟ่ 79 บาทนะคะ จะมากิน 79 บาท กินไม่อั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บุฟเฟ่ ขนมจีน ข้าวขาหมู แล้วก็มีส้มตำด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ มางานวัดนะ เพิ่งเห็นว่ามีบุฟเฟ่แบบนี้ด้วยนะคะเฮียโบ๊ทกับซอกิ๊กบุฟเฟ่ 79 บาทกินได้ไม่อั้นเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้ากินบุฟเฟ่นะคะ ก็จะมีจุดชำระเงินค่ะ 79 บาทชำระตรงนี้ให้คุณสามีไปต่อคิวแล้วนะคะ ร้านบุฟเฟ่นะคะ คือสามารถตักเองได้เลย มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีข้าวขาหมู มีขนมจีนด้วยค่ะ โอ้ 79 บาทเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มี ก๋วยเตี๋ยวทำเองเลยค่ะ ของโปรดนะคะเนี่ยโห 79 บาท คนเข้าคิวเยอะมาก ดูจำนวนคนที่เข้าคิวนะคะ เข้าคิวเยอะมาก ไม่เคยเห็นงานวัดที่มี อะไรให้กินแบบนี้นะคะ ดีนะที่เรายังมีที่นั่งกันอยู่ เมนูแรกสำหรับ การกินบุฟเฟ่ต์ 79 บาทนะคะ ขนมจีนน้ำยา เป็นร้านที่ได้ความนิยมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยากกินส้มตำมากๆเลยให้พี่วินนะคะตำส้มตำให้กิน จัดมาแซ่บๆ วันนี้นะคะจะได้กินส้มตำแซ่บๆนัวๆกันเลยค่ะ เครื่องส้มตำก็มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูว่าเขามีโอ้โหเครื่องเยอะมากค่ะ ตอนนี้ได้ส้มตำที่ตำเองมาแล้วนะคะ น่ากินมาก เรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ